สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมสืบพงศ์อมตะพระเครื่องนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 62 นะครับผมประจำวันที่ 27 เดือนมิถุนายน 2568 นะครับผมวันนี้นะครับผมมาเปิดในราคา 500 บาททุกรายการนะครับ วันนี้ได้ชุดพระเหรียญ กะไหลทองนะครับพี่แล้วก็เป็นเหรียญลมดำสวยๆเลยนะครับพี่วันนี้ 500 บาททุกรายการนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทร 092-830-0049 นะครับ หรือแอดไลน์นะครับ OUM7146 นะครับ หรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมก็สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับพี่วันนี้ ฝนตกปล่อยๆนะพี่นะ ฝนตกปล่อยๆนะครับผมมาชมพระยามเช้ากันนะครับ ราคาเดียวเลยนะพี่นะวันนี้ 500 บาททุกรายการนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวส่องให้ชมแบบว่า นี่เลยครับ สวยๆกันเลยคมๆกันเลยนะพี่นะ500 บาททุกรายการ รายการที่ 1 เหรียญหลวงพ่อทบชนแดนนะครับ รายการที่1นะครับเหรียญหลวงพ่อทบนะครับหลวงพ่อทบชนแดนปี 18จังหวัดเพชรบูรณ์ ลมดำสวยๆนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ ชมไม่ชัดชมไม่ทันนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับผมรายการต่อไปรายการที่2รายการที่2อันนี้เป็นเหรียญปี 2472นะครับพี่หลวงพ่ออะไรผมไม่ทราบนะพี่นะ2472นะครับ รายการที่2นะครับผมวัดชัยชุมพร2472นี่ครับ รายการที่2นะครับรายการนี้500 บาททุกรายการเลยนะครับพี่ราคาเดียวเลยนะครับรายการต่อไปรายการที่3รายการที่3นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ รายการที่3นะครับ เหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับ2459ห่วงเชื่อมนะครับ <coughs> รายการที่3นะครับรายการนี้หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย สวยคมทุกเหรียญเลยนะพี่นะสวยคมทุกเหรียญเลยนะครับผมคัดมาให้แล้วนะพี่นะ สวยๆทั้งนั้นเลย รายการต่อไปรายการที่4เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกปี18นะครับรายการที่4นะครับรายการนี้ นี่ครับ ดูใบหน้าครับพี่ สวยคมนะครับผม รายการที่4นะครับรายการนี้ หลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะครับรายการที่4รายการต่อไปรายการที่5นะครับเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อม2484นะครับพิเศษตรงที่ขอบสตังด้วยนะครับพี่นี่ครับ ขอบสตังคือจะเป็นขอบแบบนี้ครับนี่ครับ ขอบหยักๆนะครับขอบหยักๆเป็นขอบสตัง นี่ครับด้านหน้า หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม2484รายการที่5นะครับรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่6ครับเดี๋ยวไฟ ขยับนิดหนึ่งนะพี่นะ รายการที่6นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐปี03รายการที่6นะครับรายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐ ปี03มีบ่านะครับนี่ครับมีบ่านะพี่นะ รายการที่6นะครับรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่7รายการที่7เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลรุ่นแรกนะครับผมรายการที่7เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลสกลนครนะครับ ปี07นะครับรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะครับรายการที่7รายการต่อไปนะครับ รายการที่8เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ด้านหลังเป็นยันอกเหลานะครับรายการที่8นะครับรายการนี้ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับด้านหลังเป็นยันอกเหลา นะครับ รายการที่8รายการต่อไปนะครับรายการที่9รายการที่9นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาติการาม2469ด้านหลังเป็นเสี้ยนตองนะครับ รายการที่9นะครับ หลวงพ่อกันวัดพญาติการาม2469นะครับหลังเสี้ยนตองนะครับนี่ครับเสี้ยนตองจะเป็นเส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มหลังอย่างนี้นะครับ รายการที่9นะครับผมรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่10เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธปี12นะครับ รายการที่10นะครับรายการนี้หลวงพ่อคูณปริสุทธโธปี12มีรอยจานด้วยนะครับ นี่ครับรอยจานตรงสังคตินะครับแล้วก็ด้านข้างสองข้างนะครับ500 บาททุกรายการเลยนะพี่นะวันนี้นะครับพี่ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร 092-830-0049 นะครับหรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับนี่ครับด้านหลังก็มีรอยจานนะพี่นะ ทักมาได้ตลอด24 ชั่วโมงเลยนะพี่นะโทรมาไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับไปแน่นอนนะพี่นะรายการต่อไปรายการที่11นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร2460นะครับ เดี๋ยวจะไล่เอาเหรียญลมดำก่อนนะพี่นะแล้วก็ต่อด้วยเหรียญกระไหลนะพี่นะ นี่ครับ หลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธร2460รายการที่11นะครับผมรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่12เหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับผมรายการที่12นะครับ นี่ครับ สวยคมทุกเหรียญนะพี่นะสวยคมทุกเหรียญ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ รายการที่12ด้านหลังเป็นราหูอมจันทร์ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเหรียญทรงอะไรนะพี่นะแบบนี้ นะครับ รายการที่12นะครับผม รายการต่อไปนะครับรายการที่13เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธร2460นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ รายการที่13 หลวงพ่อโสธรนะครับ2460รายการที่13นะครับผมรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่14เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบ2473รายการที่14นะครับรายการนี้นะครับผมหลวงพ่ออีนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ2473นะครับ นี่ครับ ในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับ2473ที่ระลึก รายการที่14นะครับรายการนี้หลวงพ่ออี รายการต่อไปรายการที่15เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับรายการที่15นะครับรายการนี้เสมา เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับอาจารย์ทิมพระครูวิสัยโสพลนะครับ รายการที่15นะครับผมรายการนี้รายการต่อไปนะครับรายการที่16รายการที่16เป็นเหรียญหลวงพ่อหล่ำนะครับหลวงพ่อหล่ำวัดกลางนะครับรายการที่16นะครับ พระเทศ พระเทสโส นะครับ หรือหลวงพ่อหล่ำนะครับวัดกลาง รายการที่16นะครับนี่ครับหลังเหรียญเส้นสายฝนเส้นอะไรขึ้นเต็มเลยครับนี่ครับพี่นี่ครับถ้าเอียงนี้ เห็นเต็มเลยนะพี่นะ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเส้นกระแส อะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้นะพี่นะ รายการที่16รายการต่อไปรายการที่17นะครับรายการที่17เหรียญหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า2466นะครับ รายการที่17นะครับรายการนี้ เหรียญหลวงปู่สุขนะครับปากคลองมะขามเฒ่า2466รายการที่17รายการต่อไปนะครับรายการที่18รายการที่18นะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ รายการที่18นะครับรายการนี้ เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม รายการที่18รายการต่อไปนะครับรายการที่19นะครับผมรายการที่19นี่ต่อไปนี่เป็นชุดกระไหลทองนะพี่นะ เสมา8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปี18นะครับกระไหลทองนะครับ รายการที่19นะครับกระไหลทองสวยๆทุกองค์นะพี่นะ นี่ครับ รายการที่19นะครับรายการนี้ เหรียญเสมา8รอบนะครับหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ระยองรายการที่19รายการต่อไปรายการที่20นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผม รุ่นแรกนะครับรุ่นแรก อันนี้เป็นเนื้อฝาบาท นะครับ รายการที่20นะครับผมรายการนี้เหรียญกลมรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม รายการที่20นะครับผมรายการนี้รายการต่อไปนะครับรายการที่21รายการที่21นะครับอันนี้เป็นเหรียญ หลังยันหนุมานปี21นะครับผมกระไหลทอง รายการที่21หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ หลังยันหนุมานปี21นะครับที่ระลึกผูกพัทธสีมานะครับผมรายการที่21รายการต่อไปนะครับรายการที่22เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับรายการที่22นี่ครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผมกระไหลทองสวยๆเลยนะพี่นะ รายการที่22นะครับผมรายการนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่23เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหลังยัน4รายการที่23 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะครับ2467นะครับผม รายการที่23นะครับรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่24รายการที่24อันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นท่านใดนะครับเนี่ย อุปชาวัดบ้านทวนนะครับ รายการที่24นะครับรายการนี้เหรียญพระอุปชาวัดบ้านทวน นี่ครับ ที่ระลึกนะครับอุปชาวัดบ้านทวน รายการที่24นะครับรายการนี้รายการต่อไปรายการที่25เป็นเหรียญ จิกโกหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปี12นะครับ รายการที่25กระไหลทองตานี่ลูกตาเป็นเม็ดเลยนะพี่นะมีรอยจานด้วยนะครับตรงสังกติก็มีรอยจานนะครับ ฝั่งนี้ก็มีรอยจานนะพี่นะ รายการที่25นะครับรายการนี้เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีปี12นะครับหรือ เหรียญจิกโกนะครับผมเหรียญจิกโก รายการที่25รายการต่อไปนะครับรายการที่26รายการที่26เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ2486นะครับ รายการที่26หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ2486กระไหลทองสวยๆเลยนะครับพี่ รายการที่26นะครับรายการนี้รายการต่อไปรายการที่27เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามรุ่นแรก รายการที่27นะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามรุ่นแรก รายการที่27นะครับรายการนี้ รายการต่อไปนะครับ รายการที่28เป็นเหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ รายการที่28 นี่ครับ ผิวองค์จริงนี่สีอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่ครับสีอย่างนี้เลยนะครับองค์จริง รายการที่28นะครับรายการนี้ นี่ครับ กระไหลทองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อไปรายการที่29รายการที่29เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียวนะครับวัดหลงมนปี13รายการที่29เหรียญหลวงพ่อเขียวนะครับหลวงพ่อเขียววัดหลงมนนะครับปี13รายการที่29นะครับรายการนี้รายการต่อไปรายการที่30เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับปี16นะครับรายการที่30หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ15 เมษายน16นะครับ รายการที่30นะครับผมรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่31รายการที่31เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโล รุ่นแรกนะครับกระไหลทองนะพี่นะเมื่อต้นคลิปนี่เป็นลมดำนะครับอันนี้เป็นกระไหลทอง รายการที่31นะครับรายการนี้อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลสกลนคร รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะครับรายการที่31รายการต่อไปนะครับรายการที่32นะครับเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชปี18นะครับ รายการที่32เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราช ค่ายตากสินจันทบุรีนะครับ ปี18รายการที่32นะครับรายการนี้รายการต่อไปนะครับ รายการที่33รายการที่33เป็นเหรียญหลวงพ่อจาด วัดบางกระเบานะครับรายการที่33 เหรียญหลวงพ่อจาดนะครับเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบารายการที่33นะครับด้านหลังเขียนจอเจริญลาภนะครับ รายการที่33รายการต่อไปรายการที่34นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดชำป่างาม2483รายการที่34นะครับรายการนี้ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับหลวงพ่อคงวัดชำป่างาม ฉะเชิงเทรานะครับ2483รายการที่34รายการต่อไปนะครับรายการที่35สักครู่นะครับ รายการที่35เหรียญหลวงพ่อกันนะครับผม หลังเสี้ยนตองอันนี้เป็นกระไหล่ทองนะครับ รายการที่35 2469หลวงพ่อกันวัดพญาติการามนะครับ นี่ครับ หลังเสี้ยนตองนะครับ2469นะครับรายการที่35รายการต่อไปรายการที่36เป็นเหรียญหลวงพ่อสุขนะครับวัดโพไซทอง รายการที่36เหรียญหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง รายการที่36นะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่37นะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ รายการที่37พระมงคลเทพมุนีนะครับ ที่ระลึกการถวายภัตตาหารนะครับ ธนบุรี วัดปากน้ำภาษีเจริญรายการที่37รายการต่อไปนะครับรายการที่38รายการที่38นะครับเป็นเหรียญนางกวักนะครับเหรียญโภคทรัพย์ รายการที่38นะครับ เหรียญโภคทรัพย์นะครับเหรียญนางกวักนะครับปี17วัดทุ่งเหลียงนะครับ รายการที่38รายการต่อไปนะครับ รายการที่39รายการที่39เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับจังหวัดนครสวรรค์ รายการที่39เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ จังหวัดนครสวรรค์รายการที่39รายการต่อไปรายการที่40รายการที่40เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวง2492รายการที่40นะครับรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่41นะครับพี่เหรียญเปิดโลกนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับเป็นเหรียญลมดำปี32นะพี่นะหลงมา1เหรียญนะลมดำนี่ครับ เหรียญกระไหลทองทับไว้อยู่นะครับพี่ นี่ครับสวยๆคมๆเลยนะพี่นะ รายการที่41นะครับรายการนี้รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้41รายการนะครับผม41รายการนะครับ500 บาททุกรายการนะครับ ราคาเดียวยาวๆเลยนะพี่นะส่งฟรีมีปลายทางสนใจติดต่อเบอร์โทร 092-830-0049 นะครับหรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับหรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ